เพจมณี channel แล้วก็ทาง YouTube มณี channel วันนี้นะคะแอดมินนะคะก็มาตามแนวทางของปู่อ้วนนะคะท่านผู้ชมให้เข้าเต็มๆนะคะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเม็ดเดียวนะคะ ท่านเดินไม่ใส่รองเท้าเลยเด้อนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ขาเปล่านะคะนี่มีแต่น้ำ ท่านจะเข้ามาในซิมนะคะเขาเรียกซิมนะคะกลางน้ำนะคะท่านผู้ชม ท่านให้นะคะเม็ดเดียวนะคะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชม เข้าเต็มๆนะคะท่านก็ มานั่งที่นี่ประจำนะคะ เข้ามานะคะทางที่เดินเข้ามานะคะ ก็มีแค่นี้นะคะท่านผู้ชมมีแต่น้ำน้ำนะคะ ไม้ราบแล้วก็ หญ้าคานะคะ ข้างๆก็จะเป็นสระ น้ำนะคะท่านผู้ชม ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในพร้อมๆกันเลยนะคะ
ตาม ฟันตาลูกตาบ้านคนเตีย ไปตุ้ย
คนเตี้ย
ฝันฝันว่ายังไงนะคุณหลวงตา
เตีย
ลูกเป็ด
ปู่
ลูกเป็ด
ได้ลูกเป็ด
ฝัน
น้อย
ฝันว่าได้ลูกเป็ด
ลูกเป็ด คนเตียมันดับดับอีกคนเตียหนึ่งเลย
อืม
เป็ด ลูกเป็ด
ปันว่าได้ลูกเป็ดเอ๊ะมีลูกเป็ดมาเลี้ยงได้ลูกเป็ดมาเลี้ยง อ่า นี่นะเออ ก็ชูก็ใช้ติดโมเวสนำตมุกติดโมอย่างนะ
สนองแงบานบานบานเป็ดบานเตีย
มันเป็นบันเตียนอะไรจะมีโชคอีกแหละ
มัน เนาะ
มีมี
อยากให้คนเตียมันคนเตียมันเจียมไปตุ้ยคนเดียวไปตุ้ยนี่
งวดที่สามเลยเนาะ ปูมามาตรงนี้ประจำมาสวด ได้โชคลาภจากตรงนี้แหละเนาะบ่อยที่สุด
โมไปนี่มันน้องนี่
แต่
สับเจียน้อง
ถ้าไปก็ไปนอนหลับฝันดี ฝันได้ลูกเป็ด
ตีว่ายังไงเนาะค่ะบัดนี้
นี่ก็โยมขึ้นอยู่คนเองซะ ยังโนจันไงจะเยรุจะเยบานเท่ ตายจะ อย่างเงี้ยตัวแปลงกับคอแปลงกับเพียนอย่างเงี้ยตัวเพียนไปไหนนะตัวเงี้ยที่จำน้อยจำจะต้องเอาระยะใบบุญปรำไงก็ตีใจนะระยะทางหนึ่ง
ติ แค่แนวทางสันจัน
อืม
เบื้องต้นก่อน
มาตามโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง
รอบหนึ่งของสายเครื่องโมติด
ค่ะ
ติดมันนอนเรื่องเรื่องโตบอลทมอลิบนะลิบ
เป็ด
จ้านั่นแหละ
โอ่งนะ
โอ้
เอาแบบ โค้งสุดท้ายมันโมมันองติด
วันกี่
เบียดหน่อยเบียดเบียดหน่อยสั้น
รอวัน
สี่ห้าวันนะนะเนาะ
เดี๋ยวนิ่งนิ่งสั้น
อ่าคอยนิ่ง
นิ่งนิ่งเต้
อันนี้
ยังไม่นิ่ง
อันนี้ยังเพิ่งออกเนาะค่ะเนาะ
ๆอ่ายัง
ยังยังเราเละเราเละอย่างนั้นเรา
ยังไม่ชัดใช่ไหมคะอ๋อยังไม่
นิ่งไม่ชัด
อืมยังไม่ชัด
ชัด
ยังไม่ชัด
เม็ดเดียวเลย หลวงตาให้เม็ดเดียว
อืม
เก้าเจ็ดบอกที่เขียนเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ
เจ็ดเก้า
เจ็ด
เก้าหนึ่งก็ ลูกบุทำไมก็ปรับเองแต่ลูกตาผลิตปรับ
อืมลืมบอก
เก้าหนึ่งก็ได้อ๋อ
มันมัน
อ๋อลืมบอกเก้าหนึ่งด้วย
ลง
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดลืมบอกเก้าหนึ่ง
ยังไม่
อืม
บอกแต่เจ็ดเก้าเม็ดเดียว
เก้าหนึ่ง เออก็เราแต่เล็กอ่านก็กันลูกนาติ
เนี่ย
อืมเลขอันโดนเลขดัง
ก็ลูกตากับปรับเองถ้าเลยเก่าหมดตีดหมดทั้งหมด
เลขเก่าใช่เนาะค่ะ
อืม
เออปู่บอกอยู่ว่าเลขเก่าจะมา
เด็กเก่าจะมาฝัน
อีก
ฝันงวดที่แล้วฝันว่า
คนตีกันทะเลาะกันบ่
มาโอบนะมากอด
คนมาโอบ
จับ
มาโอบ
คนเถาะมาจับ
มาจับ
จับมือทั้งสองข้าง
จับมือที่สอง
ไม่ไม่อันอันที่ออกเก้าศูนย์น่ะ
ก่อนที่มาเตะเขาเตะคอขาด
ตัดคอ
เนาะเตะคอขาด
อัน ที่ออกเก้าศูนย์
จ้ะ
เออเขาเตะคอขาด
ต่อมาก็ฝันว่าจับมือกันเนาะ
คนคนเฒ่ามาจับมือ
จับมือมาโอบ
คนทำมาโอบกอดด้านหลัง
คนเฒ่ามาจับมือ
กอดเอ็นดู ที่อกเก้า
ตีเก้าเจ็ดเก้า
ตีเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ถ้าตีถูกจะเป็นสามตัวด้วยซ้ำ
ก็ธรรมดาถ้าโอบมันเป็นศูนย์อยู่แล้ว
เนาะ
โอบศูนย์เออใช่
แต่เราไม่ได้
แต่ไปเอาห้าเพราะมือนี่มัน
อืม
เออ
ถ้าห้ามันต้องข้างเดียว
เออนั่น
จ้ะ
โอบกอดก็ศูนย์นะ
เราตีไม่เป็นเนาะปู่
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด
เป็นวง
วันนี้ฟัน ต่องวดคือฝันว่า ยังไม่ชัดเนาะได้เป็ดได้ลูกเป็ด
ยังไม่ชัด ไม่ยังชัดหรอก
มีคนเอามาให้บ่
ลูก
ถ้า บางทีแต่ละ เป็นมันก็เป็นปีกันนะเป็นเดือนกันบางเดือนก็ตะฟันมันจะออกตามอายุของคนโยม แต่นี่มางวดนี้ฝัน ฝันเกี่ยวกับ เห็นคนอื่นแล้วก็มาฝันแล้วมาไปเอา นี่มันตาดูงวดนี้เป็นไงเอ่ย
แต่แต่ต่องวดในฝันเห็นเป็ด แต่แต่
แต่ฝันเห็น เมื่อคืนนี้ฝันเห็นลูกเป็ดอ่ะมีลูกเป็ดเนาะ ลูกเป็ดน้อย
ฝันเห็นลูกเป็ด
มีก็เป็ดลูกตานี่แหละอ่าไม่ลูกตาในเป็ดน้อยมันเลี้ยงยันน้ำมันกินเยอะ
อืม
น้อย
ว่ายัง ยังไม่นิ่งหรอก
ยังไม่นิ่งยังไม่ชัดหรอกค่ะเนาะ
ยังไม่นิ่งรอ
ขนาด
โค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง
โค้งสุดท้าย
โค้งมาตามโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งใกล้ๆวันนู่นแหละเนาะ
ใกล้ๆวันเหมือนวันนั้นเลยค่อยมาเลยก็ค่อย
อาจารย์
อืม
เหมือนกับว่าเอออีก วันสองสามวันยังอยู่อีกสองสามวันจะใกล้วันจะออกนี่
ค่อยมาเนาะค่ะ
ค่อยมานะ
ตามเม็ด
ตอนนี้ยังไม่นิ่งเนาะค่ะเนาะ
ยังไม่นิ่ง
ยังไม่นิ่งเม็ดเดียวรอตามเม็ดเดียว
ส่วนมากแล้วปู่จะให้เยอะไหมคะ
อืมหลวงปู่ไม่ไม่ให้นะ
ไม่ให้เยอะ
แต่แต่ฟันเห็นโยมก็จะบอกว่าตามอะไรของอายุโยมนะ
อายุ อืม
ตัวเดียว
แต่เมื่อกี้ปู่บอกว่าฝันเห็นเป็ดน้อยๆสิบตัว
ตัวเดียว ประมาณนั้นประมาณเจ็ดแปดตัวนี่แหละมันไม่ถึงสิบดอก
เจ็ดแปดตัว เจ็ดแปดตัว
อ่า
เป็ดน้อยๆ
เป็ดน้อยๆเจ็ดแปดตัว
หนูได้ยินเป็นสิบเลย <laughs> เอาไม่ถึงบ่อ้าว
ยังไม่ถึงไม่ถึงสิบอ่าไม่ถึงสิบ
ไม่ถึงสิบตัวหรอก
หูหรือเพี้ยนบ่
เพี้ยน
<laughs>
เจ็ดแปดตัว
อันนี้แหละแต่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 ก่อนนะเคยเคยถูกนะ
ครับ
แต่ก็ คนใบ้ เขาถาม เขาว่าบ้านอยู่ใกล้กันตรงนี้แหละ คนใบ้แกพูดแกก็ว่าได้ยินว่าอย่างหนึ่งแหละผมก็ได้ยินว่าอย่างหนึ่งผมก็ซื้อตามผมก็ถือ
อืม อ๋อ
แต่แกก็ได้ยินว่าอย่างหนึ่ง
หนูได้ยินเป็นสิบคนเดียวโอ้โห
<laughs> นั่นแหละ
อยู่เป็นสิบอ่ะหนูถึงกล้าพูดนะหนูได้ยินอย่างนี้นะอาจารย์
อ๋อ หนึ่งศูนย์บ่
หนึ่งศูนย์
อืม
<laughs> อันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าหนูได้ยินอย่างนี้
อ๋อ
แต่หลวงตาว่าอะไรนะ
ไม่ถึงสิบ
ไม่ถึงสิบก็คืออะไรนะเมื่อกี้
อ่า เจ็ดแปดตัวอ่า
เจ็ดแปดตัว
เจ็ดแปดตัว เจ็ดแปดตัว
เจ็ด
ไม่ถึงสิบเจ็ดแปดตัว
เจ็ดแปดตัวไม่ถึงสิบ
เป็ดน้อย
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 อ่า
โอ้โห
อาจารย์สมจิตตีเป็นไหมแบบนี้
อ่า
ถ้าได้ปันเป็นเป็ด ตีเป็นไหมไหม
ภาษาเขมรก็เป็นแปด
แปด
แปด เป็ด ภาษาไทยแปลว่ายังไง
ก็เป็ดก็แปด
อ่าแปด
เออ
อาจารย์สมจิตแปลให้จังหน่อยเบื้องต้นก่อนนะเดี๋ยวรอพอก่อน
เอาก็เจ็ดแปดนี่แหละ
ต้องให้หลวงพ่อต้องให้หลวงพ่อแปลดีกว่า
หลวงพ่อก็ไม่ไม่นี่ครับยัง
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
อ๋อยัง
ยังไม่ชัดหลวงพ่อ
บอกว่ายังไม่ชัด
อ๋อยังไม่ชัด
ยังไม่ชัดก็คือยังไม่ชัดอยู่แหละ
อ่า
ก็ไม่
เนาะ
หลวงพ่อก็ไม่กล้า
ก็ก็
ไหน
ไม่
ประมาณนี้
ผมจะลองลองดูด้วย
แน่ใจ
อ่ะเจ็ดแปดจานอาจารย์สมจิต
อาจารย์ลองดูอยู่
อันนี้เป็นแนวทางที่เบื้องต้นเพื่อไป
เป็ดนะ
เป็ดเป็ดมาไกลไปบอกโอ้ยไม่ใช่แล้วนี่ ถ้าฟันนั้นเป็ดกับไก่ยังพอตีง่ายเนาะ
อืม เป็ดน้อย
เป็ดน้อยอ่ะ
อืมเป็ดน้อยประมาณ แปดหรือถึงเจ็ดตัว
เจ็ดแปด
นี่ก็เป็นหนึ่ง เป็นสอง เนี่ยถ้าตีก็คือหนึ่งแปดเจ็ด สองแปดเจ็ด
อืม
ตีมาอ่า
อันนี้อาจารย์ตีให้
ตีอ่าในตีส่วนส่วนตัว
เออ
ส่วน
เออ
ส่วน
ตัวนะครับ
เจาะเพาะขาสองเป็ดตัวหนึ่งก็เป็นหนึ่ง
ตัว
ก็ประมาณเจ็ดแปดตัว ก็ตีเขา นะ
ประมาณนี้ไปก่อนอันนี้เป็น
น่าเนี่ยแนวทาง
แนวทางไปก่อน
ของ ปู่นะคะที่ ให้ นะคะเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชม อ่ามา ปู่ยังไม่มั่นใจบอกว่าเลขยังไม่นิ่งนะคะ ให้เป็นแนวทางไปก่อนนะคะสำหรับ อาจารย์ที่ตีให้ นะคะที่ปู่ฝันเห็นเป็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะเดี๋ยวแอดมาตามให้โค้งสุดท้ายนะคะอีกรอบอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทางเพจมณี channel แล้วก็ทางมณี channel นะคะใน YouTube นะคะแล้วก็เพจนะคะ ค่ะตอนนี้แอดมินก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ